วันนี้มีความคืบหน้าอะไรอีกเดี๋ยวดูให้ แป๊บเดียว
อึบอ่าเดี๋ยวดูซิค่ะมีอะไรคืบหน้าเข้ามาบ้าง
ผมยังเก็บไว้จำนวนหนึ่งใจเย็นๆเออมีเรื่องพักโทษเสี่ยเปี๋ยงน้องไม่พูดอ่ะ
อ๋อค่ะ
เสี่ยเปี๋ยง อ่าจริงๆก่อนหน้านี้มันก็เป็นแหล่งข่าวอ่ะ ที่บอกยังอยู่
ยังอยู่ในในเรือนจำแต่ที่สุด
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะล่าสุด
เดี๋ยวนะหายไปไหนแล้ว
ราชทัณฑ์เขาชี้แจงแล้วว่ามีการพักโทษเสี่ยเปี๋ยงคดีจำนำข้าวไปแล้วเช่นเดียวกันท่านผู้ชม
ค่ะ
โดยมีการยืนยันกรมราชทัณฑ์ชี้แจงว่ากรณีนายอภิชาติจันทร์สกุลพร ซึ่งถูกคุมขังที่เรือนจำกลางคลองเปรม นับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี ห้าแปด หักขัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ วันจำมาแล้ว สิบสอง ปี หนึ่ง เดือนนับถึง ยี่สิบ สิงหา จะพ้นโทษเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
คือ สองห้าเจ็ดเจ็ด นั่นเลย
อืม
อีก สิบ ปีนะตามกำหนดโทษ นายอภิชาติเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม ได้รับการพิจารณาจากคณะทำงานเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักโทษในเรือนจำ ตามโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป จำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของกำหนดโทษ เสนอให้คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยพักการลงโทษพิจารณาตามลำดับ และกรรมการเห็นควรพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เนื่องจากนายอภิชาติมีคุณสมบัติเข้าตามหลักเกณฑ์กรณีเจ็บป่วยร้ายแรงก็คือ โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
ค่ะ
ความดันโลหิตสูง หยุดหายใจขณะนอนหลับชนิดรุนแรง ต่อมลูกหมากโตกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเบาหวานและหลอดเลือดสมองตีบ คณะกรรมการอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยการพักโทษประชุมเมื่อ สามสิบ สิงหาคม จึงมีมติ เห็นชอบการพักการลงโทษนายอภิชาติ เนื่องจากนายอภิชาติ
ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตหรือว่าเปลี่ยนไตจึงต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกันเพื่อให้ไตสามารถเข้าได้กับร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำมีโอกาสติดเชื้อรุนแรงอันอาจจะเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตได้จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดประกอบกับในเรือนจำมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อสภาพของเรือนจำไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลผู้ต้องขังเจ็บป่วยร้ายแรงเช่นนี้ได้
อืม
ประกอบกับได้รับการจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของกำหนดโทษปัจจุบัน
อืม
จึงได้พักการลงโทษ
กรมราชทัณฑ์ขอยืนยันว่าการปล่อยตัวพักโทษนายอภิชาติเป็นการปล่อยตัวพักการลงโทษและต้องไปรายงานตัวในเขตพื้นที่สำนักงานคุมประพฤติ ตามที่ผู้อุปการะพักอาศัยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมประพฤติ
ตามระยะเวลาที่ได้รับการพักการลงโทษจนกว่าจะพ้นโทษหรือพ้นการคุมประพฤติต่อไป
อืม
ซึ่งเป็นการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของกรมราชทัณฑ์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ก็เป็นอันว่าจริง
จริงที่ ที่คุณวัชระไปยื่นนะคะสรุปแล้วก็คือเสี่ยเปี๋ยงเนี่ยได้รับการพักการลงโทษตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ
อ่าก็เป็นนั้นว่าคดีจำนำข้าวได้ออกมาหมดแล้วหมายถึงพักการลงโทษ
อ่า ใช่ค่ะ
ออกมาเจอเรือนจำแต่ยังไม่พ้นโทษ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณภูมิสารผล
เดือนกันยาที่ผ่านมา
แล้วก็มีคุณบุญทรง
ล่าสุดเมื่อเนี่ยต้นเดือนค่ะ
สองธันวา ขณะที่เสี่ยเปี๋ยง
สามสิบ สิงหาคม
อ่านอกเหนือจากนั้นเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ก็โทษน้อยกว่าเนี่ย คงจะออกมาหมดแล้ว
ค่ะ
ลักษณะของการพักการลงโทษนั่นเอง อันนี้เป็นความคืบหน้านะครับท่านผู้ชม อ้าว ว่าต่อ ว่าต่อ แป๊บหนึ่งฮะ น้ำมูกมันไหลอ่ะ ไม่น่าเสมอวันนั้นไง
<laughs>
อากาศมันเปลี่ยนนะ นี่น้องรู้สึกเสียงอุ้ยไหม น้องจะช่วยพี่สักนิดหนึ่งไหม
ช่วยยังไงคะ
กำลังภายในอ่ะ
ให้น้ำมูกหยุดเหรอคะ
เผื่อจะช่วยได้นะ มันเป็นเทรนด์
หนูก็ต้องทำยังไง
อยากจะทำอะไรก็ทำเถอะ อันนี้บังสักนิดหนึ่งขยับหน่อยน้องขยับไปนี่
นะคะ
อันนี้จะได้ไม่บัง
โต๊ะติดแล้ว
เอามาตรงนี้เอา
ติดโต๊ะ หนูก็ต้องรวบรวมกำลังภายในของหนูใช่ไหมคะเพื่อให้พี่ยุทธน้ำมูกหยุด
ใช่ <coughs>
ไม่เห็นสะเทือนเลย
น้องนี่เหมือนตัวอะไรมาเกาะไม่รู้ ให้มันดูเป็นจอมยุทธหน่อยได้ไหม
อ๋อหนูเป็นจอมยุทธหญิงเหรอคะ เราเล่นกันจริงจังไงมีผ้าด้วย
เออ
จอมยุทธ
ให้มันเป็นจอมยุทธหน่อย อันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ
ขอโทษค่ะหายเลยไหมคะน้ำมูกหายเลยไหมคะ
อันนี้เจ็บ น้องเวลามันไปอยู่มันต้องค้างเอาไว้ แล้วเกร็ง
อ๋อ แล้วก็ส่งพลัง
เส้นเอ็นนี่มันต้องขึ้นทันทีว่าเป็นการส่งพลังเข้าไป ลมปราณ
เดี๋ยวพี่ยุทธลองสิคะ
ปรับปรุงร่างกาย
เออ
กดเข้าไปแล้วก็ถึงเวลา
หนูเจ็บเส้นเอ็น
นี่น้องเล่นป้าบ
<laughs> คุณผู้ชมว่าแม่เป็นแม่นางเออใช่มันเป็นจอมยุทธต้องเป็นแม่นาง
อะไรเอ้า ท่านผู้ชม